น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง โอวาทธรรมคำสอน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ บุญง่ายๆ สำหรับคนมีเวลาน้อย ก่อนนอนลองปฏิบัติดู บังเกิดอานิสงส์ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ โอวาทธรรมคำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ บุญง่ายๆ ให้ทุกคนทำกำลังใจให้แข็งไว้ว่า เราจะไม่ยอมแพ้ความชั่ว จะไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาเป็นเจ้านายหัวใจ เราจะทรงกำลังใจไว้แต่เพียงความดี เมื่อจิตใจมันเข้มแข็งอย่างนี้ ความชั่วมันเป็นเจ้านายไม่ได้ สิ่งใดที่เคยทำผิดพลาดไปแล้ว พระพุทธเจ้าทรงบอกว่า ให้ลืมเสียทุกอย่าง ไม่ตามนึกถึงมัน มุ่งหน้าเฉพาะความดี ที่ให้ภาวนา พุทโธ ธัมโม สังโฆนี้ ให้นึกถึงความดีเสียอย่างเดียว ไอ้ความที่ไม่ดี อาจแลบเข้ามาบ้างเป็นของธรรมดา เราก็นึกถึงความดีให้มาก ไม่ตามนึกถึงมัน มันก็ไม่เกาะใจเรา ใจเราเกาะเฉพาะบุญใช่ไหม เกาะเฉพาะบุญ เวลาตาย บุญก็นำเราไปก่อน ไปสวรรค์ก่อนอย่างน้อย การปฏิบัติพระกรรมฐานนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่าเราทุกคนถ้าก่อนจะตาย ถ้าจิตจับอารมณ์ที่เป็นบาปอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะนั้นแล้วก็ตาย อย่างนี้ตายไปอบายภูมิแน่นอน ถึงแม้จะทำบุญไว้มากสักเพียงไรก็ตาม ต้องไปนรกก่อน เราจะไปสวรรค์ก่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่มีชีวิตอยู่ ถ้ามีความฉลาด ถึงแม้ว่าเราจะบาปมากจะมีบุญน้อย ก็ควบคุมอารมณ์ที่เป็นบุญไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าทุกคนตั้งใจไว้เฉพาะพระนิพพาน ถึงแม้เราจะมีบุญน้อย เราก็สามารถไปพระนิพพานได้ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงอย่านึกถึงความชั่วที่ทำมาแล้ว ความชั่วก็คือบาป บาปก็คือความชั่ว เราไม่ยอมนึกถึงมัน นึกถึงความดีอย่างเดียว ควบคุมจิตให้เป็นฌาน ให้ได้ทุกวัน ฌานก็ได้แก่อารมณ์ชิน คิดไว้เสมอว่าเราจะเจริญสมาธิภาวนาได้ทุกอย่างเป็นพุทโธ วันหนึ่งเราสามารถทำได้สัก 10 ถึง 20 นาทีก็ตาม แม้จะมีเวลาน้อย และถ้าทำได้ให้นึกถึงภาพพระพุทธองค์ ให้นึกถึงภาพพระพุทธรูป องค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ แล้วภาวนาอย่างนี้ทุกวันจนชิน อย่างนี้เรียกว่าเป็นฌาน ถ้าทำได้แบบนี้ทุกวัน ถึงแม้จะบาปมากขนาดไหนก็ตาม ก่อนตายแทนที่จะเห็นภาพที่เราเคยทำบาป บาปจะเข้ามาไม่ได้ มันมีแต่ภาพของบุญ อย่างนี้ไปสวรรค์แน่เป็นอย่างต่ำ การเจริญพระกรรมฐาน อันดับแรก ให้ทุกคนกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออก รู้ว่าหายใจออก การภาวนาไม่จำกัด ใครจะภาวนาว่าอย่างไรก็ไม่เป็นไร ตามถนัด แต่ว่าก่อนภาวนา ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มีก็นอนอย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ ว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนา อาจจะภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกก็นึกว่าโธ สัก 2-3 ครั้งก็ได้ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นเป็นรำคาญ ต้องทำเป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาด มันจะบกพร่องบ้าง ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์ก่อนแน่นอน ญาติโยมพุทธบริษัทบางท่านไม่สามารถจะรักษาศีลห้าได้ครบถ้วน ก็ให้จับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พุทธานุสติกรรมฐาน อย่าทิ้งพระพุทธเจ้า และประการที่สอง ให้จับอารมณ์สังฆทาน มีภาพแบบไหน มีอะไรบ้าง ว่าเราเคยถวายสังฆทานแล้วในชีวิตนี้ จับอารมณ์ให้ทรงตัวส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่พาท่านไปนิพพานได้โดยง่ายเหมือนกัน และจงอย่าลืมคิดตามความเป็นจริง ตามอริยสัจว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ ความแก่มันก็เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันก็เป็นทุกข์ ความตายมันก็เป็นทุกข์ ถ้าเราจะเกิดอย่างนี้อีกกี่ชาติก็จะมีทุกข์อย่างนี้ เมื่อเวลาใกล้จะตาย จิตอย่าลืมนิพพาน ต้องยึดถือไว้ทุกวัน นิพพานนี้นึกให้เป็นอารมณ์ไปจนชินตัว นึกว่าถ้าตายจากโลกนี้เมื่อไหร่ ขอไปนิพพานเมื่อนั้น ให้จิตเป็นฌานที่เรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน อย่างนี้ทุกคนจะไม่พลาดนิพพาน ทีนี้การฝึกอารมณ์ บรรดาญาติโยม พุทธบริษัทส่วนใหญ่ มักจะไปบ่นว่า อารมณ์ไม่ทรงตัวบ้าง อารมณ์ไม่สงัดบ้าง คนที่มีอารมณ์สงัดจริงๆ ก็มีเฉพาะพระอรหันต์ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าต่ำกว่าพระอรหันต์จะถือว่าอารมณ์สนิททรงตัวสนิท ไม่มีอรหันตมรรค ยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน คนที่มีจิตไม่ฟุ้งซ่าน คือพระอรหันตผล ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ จิตก็ต้องฟุ้งซ่าน เป็นของธรรมดาที่มี การที่จะทรงตัวให้อารมณ์อยู่เป็นปกติ ก็ต้องใช้เวลาน้อยๆ วันหนึ่ง ถ้าเราสามารถทรงสมาธิได้สัก 5 ถึง 10 นาที ก็ควรจะพอใจว่า เวลาที่จิตทรงสมาธิ เวลานั้นพระพุทธเจ้าถือว่า จิตว่างจากกิเลส พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีปุตตะ ดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดมีจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่ง ตถาคตถือว่าบุคคลนั้นมีจิตไม่ว่างจากฌาน สมเด็จพระจอมไตร องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสสอนว่า ถ้าเราต้องการหมดความทุกข์ ต้องการมีความสุข ก็จงอย่าคิดว่า โลกนี้เป็นของเรา ร่างกายนี้เป็นของเรา ร่างกายของบุคคลอื่นเป็นของเรา จงคิดว่าร่างกายมันเป็นเพียงธาตุสี่เท่านั้น เข้ามาประชุมกัน เห็นร่างกายภายใน คือร่างกายของเรา ก็ทำความรู้สึกเพียงสักแต่ว่าเห็น และไม่สนใจ ไม่ยึดถือว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดสมัย ตัดความโลภเสียด้วยการให้ทาน ตัดความโลภเสียด้วยการเห็นใจซึ่งกันและกัน ตัดความหลงคือการยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง เอาละท่านสาธุชนที่มีเวลาน้อย เพราะต้องประกอบอาชีพ หาเวลาไปนั่งกรรมฐานก็ทำได้ยาก เพราะเวลาว่างมีน้อย ก็ให้ทำตามนี้จะได้ผลสมบูรณ์แน่นอน และไม่เสียเวลาประกอบการงาน ตายแล้วรับรองไม่ลงนรกแน่ 1. เจริญพุทธานุสติแบบง่ายๆ ให้จัดของบูชาพระพุทธรูปทุกวัน ที่ท่านเรียกว่าถวายข้าวพระพุทธรูป ของที่ถวายก็เอาอาหารเท่าที่มีอยู่ หรือผลไม้ที่หาได้ง่าย เวลาเช้าหรือตอนสายก็ได้ นำของที่หาได้ ถวายพระพุทธรูปที่บ้าน ทำเป็นประจำ เวลาถวาย คิดในใจหรือว่าออกเสียงก็ได้ ดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายข้าวแกง และน้ำ แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการบูชาพระคุณ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เทอญ เวลาถวายให้ตั้งใจดูภาพพระพุทธรูปด้วยความเคารพ และจดจำรูปของท่านไว้ ตั้งใจทำอย่างนี้ทุกวัน อารมณ์ใจจะมีความคิดถึงและห่วงใยในพระพุทธรูป จะคิดเสมอว่า วันนี้เรามีของอย่างนี้ถวายท่าน วันพรุ่งนี้เราจะหาอะไรถวายท่าน การทำและคิดอย่างนี้เป็นปกติ ไม่จำเป็นต้องคิดทุกวัน เมื่อจิตมีอารมณ์ว่างจากงานอื่น จิตจะคิดขึ้นมาเอง และเราก็ห่วงการถวายของแก่ท่านทุกวัน ทำอย่างนี้จนมีอารมณ์ชิน ถึงเวลาต้องหาของเท่าที่จะพึงหาได้ถวายท่าน อารมณ์ใจอย่างนี้ท่านเรียกว่า มีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นมหาบุญกุศลใหญ่ ตายเมื่อไหร่ไปสวรรค์เมื่อนั้น 2. เจริญธรรมานุสติแบบง่ายๆ ตั้งใจบูชาพระและสวดมนต์เป็นประจำ จะวันละหนึ่งหรือสองครั้ง หรือกี่ครั้งก็ได้ กำหนดเวลาเอาไว้ ถ้าถึงเวลานั้นต้องบูชาพระและสวดมนต์ การสวดมนต์ก็ไม่ต้องสวดมาก ขอให้สวดตามที่พึงทำได้ เช่น อิติปิโสเป็นต้น เท่านี้ก็มีบุญเหลือหลายแล้ว เพราะบทอิติปิโสพรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ครบถ้วน หรือถ้าสวดมนต์ไม่ได้เลย ก็บูชาพระแบบสั้นๆ แต่มีผลครบถ้วน เช่น ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แปลเป็นไทยว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพียงเท่านี้ก็ดี มีอานิสงส์มากมายแล้ว เวลาบูชา ตั้งใจจำภาพพระพุทธรูป แล้วก็ตั้งใจว่าตามที่กล่าวมาแล้ว ทำใจให้ชิน เวลาไปไหนก็ทำได้ ถ้าเหนื่อยหรืออ่อนเพลีย นั่งบูชาไม่ไหว นอนยกมือไหว้แล้ว ตั้งจิตคิดตามที่กล่าวมา ถ้าในระหว่างการเดินทาง เมื่อถึงเวลาบูชาพระ ก็คิดในใจตามที่ปฏิบัติมา ถ้าทำอย่างนี้เป็นอารมณ์ชิน ถึงเวลาถ้าไม่ได้ทำก็จะไม่สบายใจ หรือถ้ามีเทปบันทึกเสียงธรรม เวลานอนฟังธรรมที่ชอบใจ หรือบันทึกเสียงพระสวดมนต์ไว้ ตั้งใจฟังก่อนหลับเป็นปกติ อารมณ์ใจขนาดนี้ ท่านว่ามีฌานในธรรมานุสติกรรมฐาน บุญใหญ่มาก ตายแล้วลงนรกไม่ได้ เกิดใหม่เป็นคนฉลาด เพราะมีปัญญามาก ข้อที่ 3 เจริญสังฆานุสติแบบง่ายๆ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้สอนไว้แล้ว พร้อมกับจาคานุสติกรรมฐาน และทานบารมี ท่านให้ทำดังนี้ เมื่อถึงเวลากลางคืน ท่านให้สวดคาถาวิรัทโยหนึ่งจบ พร้อมกับเอาข้าวสาร หรือข้าวเปียกหนึ่งจอก หรือถ้วยเล็กๆก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ เพื่อเก็บไว้ถวายพระ เมื่อรวบรวมได้มากพอควร สำหรับคาถาวิรัทโยนี้ เป็นคาถามหาลาภ ทำให้หากินคล่อง กำจัดความยากจนเข็ญใจ ถ้าทำจนชิน กำลังใจทรงตัว ที่เรียกว่าเป็นสมาธิ จะมีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น หรือตอนเช้า ถ้ามีเวลามากพอ มีพระมาบิณฑบาต ให้ใส่บาตรตามกำลังที่จะใส่ได้ ก่อนใส่บาตรให้ว่าคาถาวิรัทโยหนึ่งจบ ที่ท่านให้ทำอย่างนี้ ท่านบอกว่าเพื่อให้มีการหาเลี้ยงชีพคล่องตัว ไม่ยากจนเข็ญใจ แต่เนื้อแท้แล้ว ผลมีตามนั้นแน่ ผลการแนะนำของท่าน นอกจากจะมีผลในการคล่องตัวในการครองชีพแล้ว ก็เป็นสังฆานุสติกรรมฐานโดยตรง เพราะจิตคิดถึงพระสงฆ์เป็นปกติ และคิดถึงการถวายของพระเป็นจาคานุสติกรรมฐาน จะใช้ข้าวหรือไม่มีข้าว ใช้เงินแทนก็ได้ จะใส่ด้วยเงินมากน้อย สุดแล้วแต่จะพึงมี ถ้าบังเอิญวันไหนไม่มีเงิน จะใช้เป็นผลไม้หรืออะไรแทนก็ได้ ที่บริโภคได้ หรือใช้ประโยชน์ได้ เพื่อเอาไว้ถวายพระแทนเงินหรือข้าว เมื่อจัดไว้เพื่อถวายแล้ว ตอนนี้เป็นทานบารมี ทานบารมีเป็นปัจจัยที่มีลาภมาก หากบางท่านมีฐานะไม่สะดวกในการจัดหาข้าว หรือเงินใส่บาตรประจำ ให้ปลูกพริกมะเขือ หรือฟักแฟงแตงน้ำเต้า หรืออะไรที่กินได้ สักต้นหรือสองต้น คิดในใจ และตั้งใจแน่วแน่ว่า ถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไหร่ ผลจากการปลูกนี้จะเอาไปถวายพระ เพื่อทำเป็นอาหาร เราจะไม่บริโภคเอง ทุกวันที่เรารดน้ำพรวนดิน หรือเห็นพืชต้นนั้น เราก็คิดว่า ต้นนี้เราจะถวายพระ ความรู้สึกประจำวันอย่างนี้ ท่านเรียก สังฆานุสติกรรมฐาน ถ้าคิดทุกวันเมื่อถึงเวลาจะทำ หรือคิดเตรียมจะทำเป็นประจำทุกวัน ท่านถือว่าเป็นฌานในสังฆานุสติกรรมฐาน นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ